สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก สี่ อี พี ตามปกติ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือทีเด็ดบอลชุดบอลเดี่ยว ในขณะที่ อี พี สี่ เป็นทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ นี่คือชุดขุนพลทั้งหมดที่บอลโอเคจะนำไปลงทุนในค่ำคืนวันนี้ โดยที่ อี พี สอง สองคู่ครับ เชลซี แมนซิตี้ เบรเมนกับแฟรงก์เฟิร์ต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เชลซีกับแมนซิตี้ ศึกพรีเมียร์ลีก ห้าทุ่มครึ่ง แมนซิทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูกลบสิบ เป็นเกมทีมใหญ่เจอกัน เป็นเกมเรื่องของศักดิ์ศรีล้วนๆ เพราะว่าอันดับและคะแนนในตารางนั้น ไม่ได้ส่งผลต่อทั้งสองทีมแต่อย่างใด ไม่ได้เป็นการช่วงชิงตัดแต้มกันเองในโซนกลุ่มนำแต่อย่างใด เพราะเชลซีนั้นอยู่อันดับที่สิบกลางตาราง มีแค่สิบห้าคะแนน ในขณะที่แมนซิตี้เป็นทีมนำจ่าฝูงมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน นะ เพราะนั้นว่ากันด้วยเรื่องของทีมใหญ่เลย เชลซีเองกำลังคึกคัก หลังจากที่เกมล่าสุดสามารถเอาชนะสเปอร์ได้ แต่นั่นมันดีพอหรือเปล่า เพราะเกมดังกล่าวสเปอร์ก็เหลือสิบตัว นะ จากความเรียกอะไรเนี่ย โง่เขลาของโรเมโรนะ เปิดปุ่มใส่คู่แข่งแบบที่ไม่ควร จนนำมาสู่ใบแดง นำมาถึงการเสียจุดโทษ นำมาถึงความเสียหาย แต่เอาละมันก็สร้างความมั่นใจกับเชลซี ผลงาน ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง พร้อมรบมากในการเจอกับแมนซิตี้ ในขณะที่แมนซิตี้ทีมจ่าฝูงของเขาดีอยู่แล้วนะ ลงเล่นหลายรายการก็ไม่ได้ประสบปัญหาแต่อย่างใด ขุมกำลังมันบิ๊กเบิ้ม ทดแทนตำแหน่งกันได้เป็นอย่างดี ชนะมา ห้า เกมติดจากทุกรายการ แล้วก็เป็นทีมที่ยิงประตูเยอะอย่างต่อเนื่อง สำหรับเกมคู่นี้การเจอกัน สิบ ครั้งหลังสุด ปรากฏว่าแมนซิตี้ชนะเชลซีไปได้ถึง เจ็ด ครั้ง ส่วนเชลซีชนะไปได้ สาม ครั้ง ก็เปอร์เซ็นต์แมนซิตี้ชนะเยอะกว่า และ สิบ ครั้งที่ผ่านมามันเห็นได้ชัดว่าไม่จบด้วยการเสมอกัน มีผลแพ้ชนะแน่ๆ ประมาณนั้นเลย ส่วนข้อมูลด้านราคาพูลและแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของพูล ไม่เชื่อใจเจ้าบ้านเชลซีเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน แต่เชื่อใจแมนซิตี้เพราะ เหลี่ยมนี้ทีมเยือนปรับราคาลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอก้ำก้ำกึ่งกึ่งเพราะว่าเพิ่มขึ้นสามลดลงสอง ตัวพูจากเจ้าเลือกแมนซิตี้ แฮนดิแคปครึ่งคมลูกของแมนซิตี้เจ้าก็เลือกทีมเยือนบอลต่อ เพราะสี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือน และปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้าน นะเป็นลักษณะเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เลือกอยู่กับ แมนซิตี้ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานความเป็นจ่าฝูงความเป็นทีมนำและสถิติการเจอกัน วางใส่ต่อแมนซิตี้ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ อยู่เรือใบสีฟ้านะครับ นี่คือขุนพล นะ อีกหนึ่งตัวที่บอลโอเคจะนำไปลงทุนครับ ปรากฏปรากฏกายอยู่ที่ อี พี สอง นะแมนซิตี้ คู่ต่อมาใช้ข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปเบรเมนกับแฟรงก์เฟิร์ต ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอนห้าทุ่มครึ่ง แฟรงก์เฟิร์ตบุกไปต่อปลาลงห้า เบรเมนกับแฟรงก์เฟิร์ตชื่อชั้นก็ดูไม่ค่อยเหลื่อมล้ำกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังออกมาทางแฟรงก์เฟิร์ตที่ดูดีกว่า อันดับและคะแนนในตารางก็ถือว่าเป็นทางแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่า อยู่เลขตัวเดียวในขณะที่เบรเมน แม้จะขยับขึ้นมาได้บ้าง แต่อันดับที่สิบสองก็ไม่ได้ปลอดภัยอะไรนัก นะคะแนนก็ยัง ถือว่าน้อยน้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อย ยังไม่ห่างจากโซนพื้นที่สีแดงสักเท่าไหร่ก็ยังต้อง ปั้นกันต่อไปเพื่อให้หลุดออกจาก การต้องไปดิ้นรนในการลงชั้นในช่วงโค้งท้ายนะ ซึ่งเบรเมนบอกฉันไม่ชอบเลย ในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเองก็ต้องพยายามเร่งเครื่องเหมือนกันในเกมลีก นะขยับอันดับให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไรก็ตามครับผลงาน ก็ถือว่าต่างกันเหมือนเหมือนกันอีก อันดับและคะแนนเนี่ยเบรเมนต่ำกว่าแฟรงก์เฟิร์ต ผลงานก็ด้วยครับเพราะว่าเบรเมนในห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม แต่แฟรงก์เฟิร์ตนั้นชนะสี่เสมอหนึ่งนะ ข้อเสียเปรียบของแฟรงก์เฟิร์ตคือวันนี้ต้องออกมาเล่นเป็นเกมเยือน แล้วก็เพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มาลงเล่นเกมกลางสัปดาห์มาในบอลถ้วยยุโรป เรื่องสภาพร่างกายก็อาจจะมีปัญหา ในขณะที่เบเมนดูเป็นรองแต่วันนี้ได้เป็นเจ้าบ้าน แล้วก็ได้พักร่างกายนักเตะมาเต็มที่ เพราะนั้นมันจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันเมื่อห่างลบกบหนี้ข้อดีข้อเสีย และราคาก็เป็นทีมเยือนบุกต่อปปาลบห้า แบบตามเชิงเลยนะ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน การเจอกันแหมเกือบลืม การเจอกันในช่วงหกครั้งหลังสุดแฟรงก์เฟิร์ตทำได้ดีกว่า ชนะไปได้สี่ครั้ง เสมอหนึ่งครั้ง แล้วก็แพ้กับเบเมนไปหนึ่งครั้ง ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกที่จะเชื่อใจแฟรงก์เฟิร์ต ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนนะ ช่องเสมอขึ้นสามลงสอง ช่องเจ้าบ้านปรับขึ้นสี่ลงหนึ่งนะ เพราะนั้นพูอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ต แฮนดิแคปปอปาของแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าทั้งห้ารายก็อยู่กับทีมเยือนบอลต่อแฟรงก์เฟิร์ต เพราะเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลต่อ และสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้รวมกับข้อมูลพื้นฐานบนสักครู่นี้ ยังน่าอยู่ต่อแฟรงก์เฟิร์ต ด้วยราคาปอปาลบห้า คุ้มเสี่ยงดีนะ ชนะกินเต็ม ถ้าไม่ชนะก็คงแค่เสมอไม่ถึงกับแพ้หรอก เพราะแฟรงก์เฟิร์ตดูแล้วเหนียวแน่นกว่าเบเมนเยอะ ก็เหมือนยอมเสียครึ่งเพื่อแลกกินเต็มอ่ะ จับต่อแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ อยู่ต่อแฟรงก์เฟิร์ตนะ ทีมเยือนเบเมน นี่คือขุนพลอีกหนึ่งตัวจากบอลโอเค ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม และยังไม่ได้ฟัง อี พี สี่ ทีเด็ดทานกอสูงต่ำ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ